วันนี้นะคะเจี๊ยบจะพามาชมรถหรูอีกหนึ่งรุ่นของแบรนด์ BMW ที่เน้นความสปอร์ต แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมกับคันนี้เลย BMW X1 xDrive 18i เป็นรุ่น xLine ปี 2017 นั่นเองค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขานะคะ ก็ยังคงความหรูหราตามสไตล์ BMW นะคะ อย่างไฟด้านหน้าเป็นแบบ LED ที่มี Daytime Running Light มาให้ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบไตคู่ แล้วก็ที่พิเศษเลยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 4 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนล้อของเขาเป็นล้ออลลอยขนาด 18 แล้วก็เพิ่มความดุดันความสปอร์ตด้วยล้อแม็ก Wide Spoke นะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูโครเมียมสีเงิน ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV เป็นรถแบบครอบครัวมาด้วยสีเทา ซึ่งสีนี้นะคะเป็นสีที่ทำความสะอาดได้ง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูใหม่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ ด้านหลังดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีความสปอร์ตแล้วก็หรูหราเช่นเคยนะคะ อย่างด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ตรงสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED แล้วก็ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุด เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลย นี่เลยค่ะ ฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ภายในต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรถ SUV ภายในก็จะต้องกว้างขวางมากๆ แล้วก็มีที่กั้นสัมภาระมาให้ด้วย เราสามารถวางสิ่งของได้ที่บนที่กั้นสัมภาระนี้เลย แล้วก็ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระ เบาะแถวที่ 2 ก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีกค่ะ ภายในก็มีความหรูหราตามสไตล์ BMW เลยนะคะ และที่เข้ามาครั้งแรกแล้วเห็นโดดเด่นเลยนั่นก็คือไฟ Ambient Light สีส้ม ที่เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นเอง และนอกจากนี้นะคะก็ยังตกแต่งเพิ่มเติมด้วยลายไม้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นตรงแผงประตูคอนโซลด้านหน้านะคะ ในส่วนคอนโซลกลางมีหน้าจอลอยมาให้ ที่เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ Radio มี Navigation มาให้นะคะ แล้วก็เข้ามา setting ระบบต่างๆ โดย control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงนี้ได้เลย หรือจะเข้าเมนูทางลัดนะคะ เข้ามาเล่น Media Radio แล้วก็ Navigator Option ต่างๆนะคะ ถัดขึ้นมาตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระ สามารถปรับทิศทางของแอร์ได้ ปรับแรงลมได้นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ และที่พิเศษเลยคันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 3 โหมด ถ้าเราต้องการความประหยัดนะคะ เราก็เลือกที่ Eco Mode เลย แล้วถ้าเราต้องการขับแบบนุ่มนวลนุ่มนวลนะคะ ก็เลือกที่โหมด Comfort แต่ถ้าเราต้องการขับสนุกขับมันก็เลือกที่โหมดสปอร์ตได้เลย แล้วก็คันนี้นะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว ในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมอคค่านั่นเอง เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลย ทางฝั่งคนขับสามารถ memory ได้ถึง 2 ระดับด้วย มาดูกันต่อที่ในส่วนด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ แล้วก็ปรับโหมดต่างๆ ได้จากตรงพวงมาลัยนี้เลย นอกจากนี้นะคะก็ยังมี item อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำที่มีมาให้ถึง 2 ตำแหน่ง ตรงคอนโซลกลางเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ มีที่เสียบ USB มาให้ด้วย 1 ตำแหน่ง แล้วก็คอนโซลด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เปิดออกมาเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่เลย สามารถใส่เอกสารได้นะคะ ด้านหน้านะคะ สมบูรณ์แบบมากๆเลย ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็หรูหราไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมอคค่าเช่นกันนะคะ ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ แล้วก็สามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่ง แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางดึงออกมาได้ เป็นที่เท้าแขนขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง 2 ตำแหน่ง มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ ที่สำคัญเลยไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย โดยรวมๆนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆ ถ้าท่านใดได้มาเห็นคันจริงๆกับคันนี้นะคะ ต้องหลงรักแน่นอนค่ะ BMW X1 คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด 136 แรงม้า และยังมีระบบ Active Headlight โดยระบบจะใช้วิธีการตรวจจับแสงสว่าง หากพบว่าเป็นเส้นทางกลางคืน ที่ปลอดแสงส่องสว่างกลางถนน ระบบจะเปิดไฟสูงขึ้นอัตโนมัติ และจะแบ่งกระจายแสงออกเป็นอุโมงค์ เมื่อมีรถสวนมา หรือมีคันอื่นอยู่ด้านหน้า เพื่อไม่ให้ไฟกระทบรบกวนสายตา ผู้สัญจรคันอื่นทำให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยในเวลากลางคืนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ SUV สายสปอร์ตคันนี้ที่ให้ความสะดวกสบายและยังคงความหรูหรา ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์สำหรับท่านใดที่สนใจ สามารถเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย